สรุปดราม่าเทศกาลเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า เข้มกฎใหม่ ประกาศแบนชุดโป๊เปลือยและชุดฟูฟ่อง ดาราโดนเปลี่ยนชุดกลางงาน เทศกาลหนังเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า สั่งห้ามชุดโป๊ ชุดอลังเวอร์ บนพรมแดง เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด เปิดฉากแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา และจะจัดต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ท่ามกลางความสนใจจากทั่วโลก ไฮไลท์ที่ทุกคนจับตาแน่นอนว่าคือการเดินพรมแดงสุดหรูของเหล่าดาราและเซเลบริตี้จากหลากหลายประเทศ รวมถึงนักแสดงไทยหลายคนที่ได้มีโอกาสไปเฉิดฉายในงานระดับโลกครั้งนี้ แต่ปีนี้มีกฎใหม่ที่หลายคนฮือฮา ทางผู้จัดได้ออกกฎชัดเจนว่าห้ามแต่งกายโป๊เปลือย หรือสวมชุดกรุยกรายอลังการเกินงามบนพรมแดง และในพื้นที่ของเทศกาล โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความเหมาะสมของภาพลักษณ์งานและวัฒนธรรมของงานเทศกาลที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เรียกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะชุด ซีทรู นั้นถือว่าเป็นชุดที่ขาดไม่ได้บนพรมแดงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมไปถึงพรมแดงคานส์เมื่อปีก่อน เบลล่าฮาดิด นางแบบดังได้สวมชุดจากแซงรอรอง ผ้าสิบเดนเยอร์ เรียกได้ว่าบางระดับที่แทบจะเป็นเงาผิว ถือเป็นประเด็นที่สะเทือนแวดวงแฟชั่นระดับโลกเลยทีเดียว เพราะชุด ซีทรู นั้นแทบจะกลายเป็นไอเทมประจำพรมแดงไปแล้ว โดยเฉพาะที่คานส์ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเราได้เห็นเหล่านางแบบและดาราดังใส่ชุดบางเฉียบจนแทบมองเห็นทุกอย่างแบบเรียกเสียงฮือฮาได้ทุกปี แต่ปีนี้เทศกาลคานส์ออกกฎเด็ดขาด ห้ามโป๊ ห้ามกุยกราย โดยเฉพาะชุดที่เน้นการเปิดเผยผิวหนังหรือมีเทรนยาวอลังการ ซึ่งแน่นอนว่า Browning dot com Account Instagram สายแฟชั่นชื่อดังที่ชอบจับผิดแบบไม่เปิดเผยตัวตนก็ออกมาโพสต์แซบเลยว่า คุณห้ามเปิดเผยผิวหนังบนพรมแดงก็จริง แต่พอเดินเข้าไปงานกล้องจับภาพแวบเดียว ผิวหนังเต็มจอไปหมด และส่วนใหญ่ก็เป็นของผู้หญิงทั้งนั้น คำพูดนี้ก็กลายเป็นประเด็นต่อทันทีว่าคานกำลังควบคุมผู้หญิงด้วยแฟชั่นหรือเปล่า หรือว่านี่คือการปกป้องภาพลักษณ์ของงานจากกระแสแฟชั่นยุคใหม่ที่เริ่มเปลืองกายเป็นเรื่องปกติ อย่าลืมว่านี่เป็นเทศกาลเดียวกับที่ผู้หญิงปฏิเสธไม่ให้สวมรองเท้าส้นแบนในปี สองพันสิบห้า ขณะเดียวกันก็ยังปูพรมแดงต้อนรับโรมันโปลันสกี ผู้กำกับดังที่หนีหมายจับคดีข่มขืนเด็กหญิง ประโยคนี้กลายเป็นจุดที่หลายคนย้อนแย้งไม่ไหว เพราะขณะที่คานพยายามควบคุมรูปลักษณ์ของผู้หญิงบนพรมแดงอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะห้ามซีทู ห้ามโป๊ะ หรือห้ามกุยกาย แต่ฝั่งของโรมันโปลันสกีผู้ชายที่มีประวัติเสื่อมเสียขั้นรุนแรงกลับไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของงาน แถมมีการต้อนรับอย่างหรูหรา ทั้งนี้เทศกาลหนังเมืองคานไม่ได้หยุดอยู่แค่ห้ามใส่ชุดเปลือย แต่ยังออกคำสั่งว่าห้ามสวมชุดพริ้วไหว โดยเฉพาะชุดที่มีชายกระโปรงยาว ขีดขวางทางเดินของแขก และที่นั่งในโรงที่ยุ่งยาก คำสั่งเหล่านี้สะท้อนคำถามจากหลายฝ่ายว่าพรมแดงมีไว้เพื่ออะไร เพื่อความสง่างามของงาน หรือเพื่อควบคุมรูปลักษณ์ของแขกผู้หญิงไม่ให้มากเกินไปในสายตาของผู้จัด เทศกาลหนังของฝรั่งเศสได้กลายมาเป็นสัปดาห์แฟชั่นที่ไม่เป็นทางการสำหรับหลายๆคน แฟชั่นแบบบล็อกบัสเตอร์นั้นแทบจะน่าจับตามองพอๆกับภาพยนตร์เลยทีเดียว สำหรับเทศกาลที่ให้ความสำคัญกับภาพยนตร์อย่างมาก นี่คงเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิด การประกาศห้ามดังกล่าวเพิ่งมีขึ้นก่อนเทศกาลเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ทั้งที่เหล่าดาราและสไตลิสต์เตรียมชุดกันมาหลายเดือน บางชุดเป็นงานตัดพิเศษใช้เวลาผลิตนานนับสัปดาห์ทำให้นักวิจารณ์หลายคนไม่ได้แค่ตั้งคำถามเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแต่งตัว แต่ยังนึกถึงคนเบื้องหลังในอุตสาหกรรมแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ คนตัดเย็บ หรือช่างฝีมือที่ทุ่มเททำชุดออกมาแล้วสุดท้ายกลับไม่ได้ใช้
Had an amazing dress by Gupta to wear tonight, and I cannot wear because the train is too big. So I, of course, I'm going to follow the rules. But the nudity part, I do think, is probably also a good
ฮัลลี่เบอร์รี่ นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ และหนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการตัดสินเทศกาลปีนี้ ก็ยังต้องเจอกับผลกระทบจากกฎหมายเช่นกัน เธอให้สัมภาษณ์ว่า ฉันมีชุดเดรสที่สวยงามของกุปตะที่จะใส่ในคืนนี้ แต่ไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าชายกระโปรงมันใหญ่เกินไป ซึ่งนั่นหมายความว่าแม้แต่กรรมการของงานก็ยังถูกจำกัดเรื่องการแต่งตัวด้วยกฎหมายนี้ แม้เทศกาลหนังเมืองคานจะระบุชัดว่าทีมต้อนรับจะห้ามไม่ให้ใครก็ตามที่ไม่เคารพกฎเข้าพรมแดง แต่หลายฝ่ายยังตั้งคำถามว่าแล้วกฎนี้จะถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมแค่ไหน เพราะในอดีตเราก็เคยเห็นกฎที่เข้มงวดแบบนี้ แต่กลับเลือกปฏิบัติใช้เฉพาะกับบางคน บางเพศ หรือบางเชื้อชาติเท่านั้น บางดาราโดนกันตั้งแต่หน้าประตู ขณะที่บางคนกลับลอยตัวเหมือนไม่มีกฎอะไรเกิดขึ้นเลยนี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของชุด แต่มันคืออำนาจของคนเบื้องหลังพรมแดงที่กำลังถูกตั้งคำถามว่ากฎนี้มีไว้เพื่อความเรียบร้อย หรือเพื่อควบคุมใครบางคนเท่านั้น ย้อนรอยชุดเซเลบที่เคยโป๊ทะลุพรมแดงเมืองคาน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ทางผู้จัดงานคานฟิล์มเฟสติวัลจึงต้องออกกฎเหล็ก ห้ามโป๊ ห้ามพองกันขนาดนี้ เพราะย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นเซเลบระดับโลกเสิร์ฟลุคสุดวาบวิวชนิดที่เรียกได้ว่าแทบไม่เหลืออะไรให้จินตนาการ จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ ยกตัวอย่างสามแม่แห่งความแซ่บบนพรมแดงที่โลกต้องจำ เคนดัล เจนเนอร์ ปี สองพันสิบแปด เคนดัลมาในลุคเทพธิดาซีทรูกับชุดเดรสผ้าชีฟอง บางเฉียบไร้บาร์แบบเต็มตัว จุดนี้ทำให้เกิดดราม่าทั้งชื่นชมและวิจารณ์อย่างรุนแรงถึงขั้นมีคนแคปภาพไปวิเคราะห์ในบอร์ดแฟชั่นต่างประเทศกันยกใหญ่ แอลแฟนนิง ปี สองพันสิบเก้า แอลแฟนนิง ที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์หวานๆสุดโรแมนติก แต่ปีนั้นขอหักมุมเบาๆ กับชุดเดรสผ้าทูที่มี layer บางเบาทำให้สะท้อนเห็นรูปร่างภายในชัดเจน โดยเฉพาะช่วงหน้าอกที่มีเพียงการปิดบังแบบเบาๆ ด้วยลายดอกไม้แบบปักบางส่วนเกือบทะลุหมด ถ่ายอยู่ในแสงแฟลชแรงๆ ทำให้ภาพถ่ายบางมุมดูหวือหวากว่าที่ตั้งใจ เบลล่าฮาดิด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เบลล่าเดินพรมแดงด้วยลุคที่สะกดทุกสายตา ชุดราตรีสีดำแขนยาว ทรงเข้ารูปเว้าลึก โชว์ช่วงหน้าอกจนถึงเอว พร้อมประดับสร้อยคอโลหะทรงหลอดลมขนาดใหญ่ ที่ทำหน้าที่ปิดจุกสำคัญ แทนบาร์หรือผ้าปิดอก เป็นแฟชั่นที่ทั้งล้ำและแรงจนถูกพูดถึงทั่วโลก และดูเหมือนว่ากฎเหล็กเรื่องชุดโป๊จะไม่ใช่แค่เขียนไว้เล่นๆ เพราะเปิดงานไปยังไม่ทันไร ก็มีเรื่องดราม่าร้อนแรงสะเทือนพรมแดงตั้งแต่วันแรกของเทศกาลเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นฝรั่งเศส ก็เกิดเหตุการณ์สะดุดลมหายใจบนพรมแดง เมื่อเจ้าอิงจือ นักแสดงสาวชาวจีน โดนเจ้าหน้าที่เทศกาลเชิญออกจากพรมแดงแบบฟ้าผ่า ต่อหน้าต่อตากล้องนับร้อยชีวิต ชุดที่เธอเลือกใส่คือเดรสซีทรูสีเงินระยิบระยับวับวาวทั้งตัว ซับในเป็นสีนูดอ่อนเฉียดเนื้อเข้าไปอีก เน้นสัดส่วนแบบเป๊ะทุกองศา เดินมาไกลก็รู้ว่านี่ไม่ผ่านกฎห้ามโป๊แน่ๆ จังหวะที่เธอโพสท่าถ่ายรูปแบบจัดเต็มนานเกินโควต้า ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เดินตรงมาบอกว่าทางนี้เลยค่ะ แล้วก็พาเธอออกจากบริเวณพรมแดงทันที คลิปเหตุการณ์นี้ถูกชาวเน็ตจีนถ่ายไว้และแชร์กระจาย จนกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บอกเลยว่าทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ และกฎเหล็กของคานปีนี้ก็ได้รับการพิสูจน์ทันทีว่าจริงจังไม่ใช่แค่ขู่ ทางฝั่งเจ้าอิงจือก็รีบออกมาโพสต์อธิบายผ่านโซเชียลว่าจริงๆแล้วเธอเตรียมชุดราตรีสีแดงหรูหราไว้แล้ว แต่บังเอิญกาแฟหกใส่ก่อนออกจากโรงแรม เลยต้องหาชุดสำรองที่บังเอิญเซ็กซี่เกินไปนิดนี้แทน และนี่ล่ะค่ะที่ทำให้ดาราทุกชาติรวมถึงฝั่งไทยของเราเองต้องคิดหนักเรื่องการแต่งตัวบนพรมแดงปีนี้ มาดูฝั่งไทยกันบ้างว่าปีนี้ใครเดินพรมแดงคานแล้ว ผ่านเกณฑ์แบบเลิศๆไม่โดนเชิญออกบ้าง ชมพู่อารยา เอฮาเกต มาแบบสายแฟร์ตัวจริง ปีนี้เลือกใส่เดรสเกาะอก ลายหนังงูแบบสุดแซ่บ แถมประดับคริสตัลแน่นๆ สะท้อนแฟลชสะใจ ของแบรนด์ Armani Privé Spring Summer สองพันยี่สิบห้า เปรี้ยวได้แต่พอดี ครบทั้งหรูหรากล้าท้าแฟชั่น แต่ก็ไม่โป๊ ไม่ขวาง ไม่ฟู ผ่านฉลุย ปูไปยา อีกหนึ่งตัวแม่สายพรมแดง ปีนี้มาในลุคสวยหวานสง่างามกับชุดราตรีสีขาวสะอาดตาจากวิเวียนเวสต์วูดรุ่นคอเซ็ต signature ที่เธอเคยเลือกใส่ในวันแต่งงาน เพิ่ม detail ไข่มุกระย้าหรูหราตามแบบฉบับ Hollywood Star Make in Thailand เรียบหรูดูแพงสวยจนไม่ต้องพูดเยอะ ณิชา ณัฐนิชา เสิร์ฟลุคเดินพรมแดงที่คานครั้งแรกเรียบร้อย โดยณิชาสวมชุดสั่งตัดพิเศษจากแบรนด์ชอนชาคา ซึ่งเป็นเดรสกำมะหยี่ดีไซน์เกาะอกทรงคอเซ็ตเน้นหุ่นที่สวยเป๊ะปัง ส่วนช่วงอกเน้นดีไซน์ให้โค้งมน คุมทับด้วยโค้ทผ้าทาฟต้าซาตินสีขาว ที่ตัดกับชุดเดรสสีดำ ช่วงแขนดีไซน์ให้ดูพอง แบบทรงบูฟองเพิ่มความหรูหรา ในส่วนเครื่องประดับ ณิชาเลือกเครื่องประดับจากแบรนด์ เอ พี เอ็ม Monaco มาสวมใส่และเลือกสวมรองเท้าจากแบรนด์แซงโรรอง ต้องบอกว่าลุคนี้ของณิชาสวยเจิดจรัสออร่ามากจริงๆ ทั้งสามสาวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวอย่างของการแต่งตัวเดินพรมแดงแบบรู้กาลเทศะ แต่ยังคงสไตล์เฉพาะตัวได้แบบเป๊ะปัง ไม่ฝ่าฝืนกฎ ไม่ฝืนความงาม เทศกาลหนังเมืองคานส์ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มีแค่หนังระดับโลก แต่ยังรวมทุกองค์ประกอบของแฟชั่นระดับสูง ที่ปีนี้ขอขีดเส้นใต้ความสง่างามแบบชัดเจน ไม่มีพื้นที่สำหรับชุดที่โป๊เกินไป หรือชุดที่ฟูฟ่องจนขวางคนอื่นอีกต่อไปแล้ว ใครจะมาเดินพรมแดงต้องสวยแบบมีกติกา จะเปรี้ยวจะปัง จะล้ำ จะหวานก็ขอให้ไม่ล้ำเส้นก็พอค่ะ และนี่เป็นดราม่าเพียงส่วนหนึ่ง เพราะงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ หากมีดราม่าอะไรเพิ่มเติมไว้แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกครั้งนะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ